สวัสดีค่ะ พ้อกับสาวอยู่กับบ่าวกบเด้อค่ะมื้อนี้ บ่าวกบเพิ่นตัดตีนเห็ดเด้อค่ะ เห็ดดอกน้อยเด้ไหน เอ้ย นี่น้อย เห็ดกำลังสิเริ่มออกอีกเด้อค่ะ เห็ดน้ำผึ้งค่ะนี่ เห็ดแดงก็จะออกอีกเด้อค่ะ ดูแล้วมันเอาค่ะ บ่าวกบตัดตีนเห็ด ตัดยาวๆ ขี้ดิน โอ้ย ยุเลยว่ะ สาวอยู่เก็บเห็ดมาเนาะ บ่าวกบตัดตีนเห็ด
สุกทิ้งละ บานโพด
ดอกน้อยก็เอาเด้อจ้ะ เห็ดแดง โอ้ย งาม มันกำลังเนาะ ใบใหม่ออก
ดูดอกมัน
ดอกนี้งามเนาะ
ตุ้ม กำลังหนัก น้ำหนักกำลังดี
น้ำหนักกำลังน้ำหนักดี นี่ได้จะครึ่งโลวะนี่
ขายไว้ดอกชุดนี้ ดอกบ่งาม ดอกบานโพด
ไปแกงก็ได้ มื้อนี้ก็หมานเห็ดหลายเติบเด้อจ้า แต่ว่า
ดอกบ่งาม
ดอกบ่ค่อยงามเนาะจ้า
เดี๋ยวลูกค้าก็ติขาย บ่ได้ดอก บ่ได้
นี่ บ่ได้ งดขายจักวันเนาะ <laughs> เห็ด
ขายไปแล้วก็ติ
ไปกิน ดอกบ่งาม ไปกินได้ดอก เห็ดน้ำผึ้งวันนี้ เห็ดแดงดอกงามดี รู้สึกว่าจะออกอีกได้เห็ดแดง มันจะได้แบบนี้ค่ะ น้ำหนักดีค่ะนี่ โอ้ย เห็ดถ่านได้ดอกเดียว เบิ่ง เฒ่าอุยุเลยว่ะ
แดงมันบานโพด ขายบ่ได้ ได้อยู่ ถ้าก็ติทีหลัง
เอาไว้กินก็ได้ดอก
ติ ดอกเห็ดบ่งาม
ไว้แกง เห็ดน้ำผึ้งแซ่บนี่แกงนี่ บ่าวกบตัดตีนเห็ดเด้อจ้า ช่วงนี้ก็บ่ได้ออกไปหากะสาวอยู่ ไปผู้เดียวเด้อจ้า เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก่อน
ดอกน้อยๆ แดง
ดอกน้อย <coughs> โอ้ย <coughs> ไอยังบ่หาย เห็ดกำลังสิออกอีกอ่ะ ดูแล้วนะ เห็ดแดง เห็ดน้ำผึ้งอ่ะนะ เห็ดถ่านวายแล้ววะ
นี่หนึ่ง ดอกนี้หน่อยหนึ่ง
มื้อนี้มาเบิ่งเห็ดรวมในกันเด้อจ้า มื้อนี้ <laughs> บ่ได้ขาย จะไว้แกงกิน เพราะว่ามีเห็ดน้ำผึ้งนี่แซ่บนี่ เห็ดน้ำผึ้งกำลังสิออกอีก ตัดดีๆ มันอันนั้น มีขี้ดิน
รุดก่อน หมดละดอก
หมดแล้ว
บาน กุด
ไปเบิ่งเห็ดรวมเด้อจ้ามื้อนี้ค่ะมีแต่ดอกงามๆนี่เด้อเนาะ บานแน่ จุ่มแน่ ดอกจุ่ม ขี้เหนียวไปถิ่มในป่าคือเก่าเนาะ งามงามค่ะเห็ดมื้อนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อค่ะกดติดตามสาวอยู่ค่ะก็บ่าวกบค่ะอีสานโคราชหากินค่ะ อันนี้พามาเบิ่งเห็ดเด้อจ้านี่โอ้ยนี่เห็ดแปลง บ่าวกบพาแตงโมดู <laughs> พาแตงโมดูแตงโมทางโคราชแดงดีบ่
อืม อืม
นี่เอ้ย <coughs> บ่าวกบสิพาแตงโมเด้อจ้ะ
โอ้คือ
คือบ่
เก็บเน่านะ
หมดแล้วแตงโมหมดแล้วเหลือ3-4ลูกนี่ เป็นไง โอ้อย่างแดงเลยจ้านี่
เก็บดูนี่เน่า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 
แตงโมพ่อใหญ่ตีโอ้เน่าเน่า โอ้เน่าเดี๋ยวจะบอกเพิ่นว่าเน่า
หายดูไป
บ่เคยซื้อแตงโมเจ้านี่เน่าเพิ่งเน่าเด้อจ้านี่เดี๋ยวจะได้ถ่ายรูปไปให้แกดู
กินหึงเลย